การเดินทางกลับบ้านของลีโอ ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในอ้อมกอดของป่าใหญ่ ชื่อว่า หมู่บ้านหุบเขาเงาไม้ ชีวิตของผู้คนดำเนินไปอย่างเรียบง่าย กลมกลืนกับธรรมชาติที่ทั้งงดงามและน่าเกรงขาม เด็กชายคนหนึ่งชื่อลีโอ เติบโตขึ้นมาพร้อมกับคำเตือนของผู้เฒ่าผู้แก่เสมอว่า อย่าล้ำเส้นขอบป่าตามลำพัง บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่ลีโอช่วยพ่อของเขาสับฟืนอยู่ริมหมู่บ้าน ผีเสื้อสีน้ำเงินปีกกำมะหยี่ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ก็บินร่อนลงบนกองไม้ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นตามประสาเด็ก ลีโอค่อยๆย่องเข้าไป หมายจะจับมัน แต่ผีเสื้อกลับบินหนีลึกเข้าไปในป่า ลีโอวิ่งตามมันไปโดยไม่รู้ตัว เขาลืมคำเตือนทุกอย่างไปสิ้น แสงแดดยามบ่ายส่องลอดใบไม้ลงมาเป็นลำ สร้างเงาเต้นระริกบนพื้นดิน จนเขารู้สึกเหมือนกำลังวิ่งอยู่ในความฝัน เมื่อรู้ตัวอีกที ผีเสื้อตัวนั้นก็หายไปแล้ว และรอบตัวของลีโอก็มีแต่ต้นไม้สูงใหญ่ที่ไม่คุ้นตา เขาไม่เห็นกระท่อมไม้ของหมู่บ้าน ไม่ได้ยินเสียงขวานของพ่ออีกต่อไป ความเงียบของป่าเริ่มส่งเสียงที่น่ากลัวขึ้นมาแทนที่ เสียงลมพัดหวีดหวิวเหมือนเสียงกระซิบ เสียงกิ่งไม้แห้งหักใต้ฝีเท้าของสัตว์ป่าที่ไม่เห็นตัว ตะวันเริ่มคล้อยต่ำลง แสงสีทองเปลี่ยนเป็นสีส้มแดง และความมืดก็ค่อยๆ คืบคลานเข้ามา ลีโอใจหายวาบ เขาวิ่งสเปะสปะไปมา พยายามหาทางกลับ แต่ทุกทิศทางกลับดูเหมือนกันหมด ความกลัวเริ่มเกาะกุมหัวใจของเขา เขาทรุดตัวลงนั่งใต้ต้นโอ๊กยักษ์ น้ำตาเริ่มคลอเบ้า ในตอนนั้นเอง